สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีข่าวอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับหยิบยกมาบอกกล่าวเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันก็แล้วกันนะครับเป็นเรื่องราวของ ปลัดกระทรวงมหาดไทย เนื้อหาใจความย้อนความกลับไปนี่คงไม่ต้องพูดถึงแล้วครับ แต่ว่าอาจารย์เสรีวงษ์มณฑา ออกมาโพสต์ Facebook เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น อาจารย์เสรีวงษ์มณฑาซึ่งเป็นนักวิชาการด้านการตลาดและก็การสื่อสารนะครับโพสต์ Facebook เนื้อหาใจความบอกว่าอย่างนี้ครับ บอกว่าจะไม่พอใจอะไร การทำงานของลูกน้องเนี่ยทำไมไม่เรียกมาพูดคุยส่วนตัว จะมาด่ากันออกสาธารณะแบบไม่ให้เกียรติลูกน้องอย่างที่ทำเนี่ย มันไม่เหมาะสม การยกตนข่มท่านแบบที่ทำอยู่มันไม่ใช่สิ่งที่ผู้บังคับบัญชาควรจะทำการด่าลูกน้องด้วยถ้อยคำหยาบและเป็นการบูลลี่ลูกน้อง แบบนี้เนี่ยมันส่อนิสัยใจคอของคนพูดอย่างที่โบราณก็พูดกันว่า สำเนียงส่อภาษา กิริยาส่อสกุลนั่นแหละครับ การพูดประชด ให้ภูเก็ตถอนตัวจากการเข้าชิงเป็นเจ้าภาพจัดงาน World Expo นั่นก็เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง แบบนี้ถ้าคนพิจารณาได้ข้อมูลนี้ไปเนี่ยเขาจะคิดยังไงล่ะครับ การบอกว่าจะเขียนจดหมายถึงคณะกรรมการเองว่าภูเก็ตไม่เหมาะจะเป็นเจ้าภาพ World Expo แม้ว่าจะเป็นการพูดแบบประชด แต่ก็เป็นการพูดที่ไม่เหมาะสม การออกมาชี้แจงในภายหลังมันยากที่จะเข้าใจและยอมรับได้ถ้าต้องการให้เข้าใจว่าที่พูดนั้นต้องการกระตุ้นการทำงานของลูกน้อง ถ้าพูดแบบนี้เนี่ยทำไมถึงไม่ใช้ท่าทีที่มันดีกว่านี้ล่ะครับ ทำแบบนี้เดี๋ยวก็มีคนออกมาเรียกร้องให้นายกหรือว่ารัฐมนตรีมหาดไทยรับผิดชอบ ในฐานะที่เป็นผู้แต่งตั้งท่านผู้นี้เข้ามาตามพฤติกรรมที่ทำมาบ่อยๆนะครับ คนเราเนี่ยก่อนพูดเราจะเป็นนายคำพูด แต่พอพูดแล้วเนี่ยคำพูดมันจะเป็นนายเรา การสอนงานแบบสุภาพ และให้เกียรติลูกน้องเนี่ยมันทำได้นะครับ